สิบภารกิจเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีจะเป็นอะไรบ้างนั้น รับชมได้จากคลิปนี้ค่ะ ภารกิจที่หนึ่ง ผู้ทำนุบำรุงศาสนา เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี มีอุปนิสัยที่มั่นคง ศึกษาพระธรรมวินัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงสนทนาธรรมกับพระมหาเถระ พระเถระอยู่เป็นประจำ นอกจากนั้นยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้อัญเชิญเครื่องสังฆทานพระราชทาน ไปถวายยังพระอารามต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้โดยเสด็จพระราชกุศลเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาอยู่โดยตลอด เช่นการถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรตามพระอารามต่างๆ การรับพระภิกษุสูงอายุเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นต้น ซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณียังได้ให้ความสำคัญกับศาสนาอื่นๆอย่างเท่าเทียม โดยที่ผ่านมาได้เดินทางไปเยี่ยมศาสนสถานของแต่ละศาสนา และศึกษาคำสั่งสอนของแต่ละศาสนาอยู่เป็นประจำ และภารกิจล่าสุดที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีจะเดินทางไปนะคะ ก็คือการถวายผ้าพระกฐิน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปเป็นผู้แทนพระองค์ ถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงพระอาราม และร่วมต้อนรับเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ภารกิจที่สอง อนุรักษ์ป่าต้นน้ำน่าน คืนความอุดมสมบูรณ์สู่ธรรมชาติ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้ให้ความสำคัญต่อโครงการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำน่าน เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ธรรมชาติ โดยเมื่อครั้งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ได้เดินทางไปเยี่ยมชม และรับฟังการบรรยายโครงการ ต่อมาเมื่อครั้งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน ได้เดินทางไปรับฟังการบรรยายสรุปความก้าวหน้าของโครงการ ณ โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม จังหวัดน่าน และในปัจจุบัน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ก็ยังได้ติดตามความก้าวหน้าอยู่อย่างสม่ำเสมอ ภารกิจที่สาม ราชทัณฑ์ปันสุข พระราชปณิธานเพื่อความเท่าเทียม สำหรับมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงมีพระวิสัยทัศน์ก้าวไกล ที่ทรงเห็นว่าการบริการทางการแพทย์ พยาบาล และการได้รับความรู้ด้านสุขภาพ เป็นสิทธิของผู้ต้องขัง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ริเริ่มโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น เพื่อเติมเต็มสิทธิของผู้ต้องขัง ให้ได้รับการบริการทางสุขภาพ เฉกเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปเป็นขั้นแรก ซึ่งต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข โดยมีเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นรองประธานที่ปรึกษามูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งในฐานะของรองประธานที่ปรึกษา ได้เคยตามเสด็จไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการ ณ เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรี ตลอดจนเสด็จออกในการพระราชทานเครื่องมือ และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และทอดพระเนตรนิทรรศการเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ระยะที่สอง ภารกิจที่สี่ โครงการอุ่นไอรักคลายความหนาว ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานความสุขให้แก่ผู้เข้าร่วมงาน อีกทั้งเป็นส่วนสนองพระบรมราโชบาย ให้ประชาชนได้รับความรู้ ความเข้าใจ บังเกิดความตระหนักซาบซึ้งในศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และวิถีแห่งความเป็นไทยในรูปแบบสังคมพหุวัฒนธรรม เสริมสร้างความผูกพัน ใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับอาณาราษฎร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้ปฏิบัติหน้าที่บริหารการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวทั้งสองครั้งที่ผ่านมา ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และทุ่มเทในการกำหนดรูปแบบ ดำเนินการและกำกับดูแล ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ ส่งผลให้งานอุ่นไอรักคลายความหนาว เป็นที่นิยมชมชอบของมหาชนเป็นอันมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นประธานที่ปรึกษา คณะกรรมการอำนวยการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงาน และทรงนำปั่นจักรยานในกิจกรรมไบค์อุ่นไอรัก เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ พระลานพระราชวังดุสิต ภารกิจที่ห้า งานสาธารณสงเคราะห์ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้อัญเชิญถุงยังชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยที่ประสบสาธารณภัยต่างๆโดยตลอดในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เช่นเหตุการณ์การเกิดอุทกภัยจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นต้น เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยต่างๆ และเป็นการเพิ่มขวัญกำลังใจในการดำรงชีพให้กับประชาชนต่อไป ภารกิจที่ หก เจ้าคุณพระกับงานสาธารณสุข เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้ร่วมโดยเสด็จออกในการทรงประกอบอาหารเพื่อพระราชทานให้แก่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โดยเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และใช้สมุนไพรไทยเป็นส่วนประกอบอาหาร อาทิกระชายขาว พริกไทย และ สมุนไพรอีกหลายชนิด ภารกิจที่ เจ็ด สืบสานพระราชดำริสู่การต่อยอดโคกหนองนา โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เป็นโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เป็นผู้รับสนองพระบรมราโชบายในการดำเนินโครงการตามพระบรมราโชบายให้สำเร็จลุล่วงตามพระราชประสงค์ โดยมีชุมชน วัด สถานศึกษา เรือนจำ ทัณฑสถาน ต่างรับสนองพระบรมราโชบายไปปฏิบัติ จนเกิดเป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ภารกิจที่ แปด สนองพระเดชพระคุณอย่างเต็มกำลัง เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในการพระราชพิธี หรือหมายพิธีต่างๆอยู่บ่อยครั้ง เช่นการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ เก้า พิธีทรงเปลี่ยนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และพระราชกรณียกิจอื่นๆอีกมากมาย และยังได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์อย่างสม่ำเสมอ เช่นเป็นผู้แทนพระองค์ในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบประกาศนียบัตรและเครื่องหมายจิตอาสา หลักสูตร เก้าศูนย์สี่ ให้แก่ผู้ที่สำเร็จการฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำ รุ่นที่ ห้าทับหกสาม เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ ณ โรงยิมเนเซียม เขตพระราชฐานวิภาวดี ภารกิจที่ เก้า เป็นกำลังหลักจิตอาสา ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินโครงการ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการร่วมปฏิบัติงานจิตอาสา กับจิตอาสาอยู่สม่ำเสมอ รวมทั้งการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจแก่จิตอาสาที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆ เช่นจิตอาสาพัฒนาคลองเปรมประชากร จังหวัดปทุมธานี จังหวัดอุบลราชธานี และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งรองประธานที่ปรึกษาโครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์อีกด้วย ภารกิจที่ สิบ ราชปิโยรสา ที่ซึ่งประสิทธิ์ประสาทวิชา เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเมื่อครั้งเยาว์วัย ได้จบการศึกษาในระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนริมป่าคาประชานุเคราะห์ และในปัจจุบันโรงเรียนดังกล่าวได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานชื่อสถานศึกษา และพระราชทานชื่ออาคารภายในสถานศึกษา และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสิ่งของอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การกีฬาให้แก่นักเรียนภายในสถานศึกษา และเมื่อครั้งที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้เดินทางกลับไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน ก็ได้เดินทางไปมอบอุปกรณ์การศึกษาให้แก่นักเรียน ณ โรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์อีกด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ สิบ ภารกิจเจ้าคุณพระ สืบสานพระราชปณิธาน รัชกาลที่สิบ